ผลไม้ที่เนี้ยถ้าก่อนที่เราจะตัดเราจะไม่ ใช้สารเคมีที่ที่อันตรายต่อผู้บริโภค เราก็ระวังเรื่องนี้เพราะว่าถ้าเกิดมัน เอาไปแล้วเราก็มันเหมือนบาปทางใจนะ เราก็เลยไม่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 ใช้สารที่มันเป็นอันตรายจะใช้ก็แค่แค่ใส่ปุ๋ยที่เร่งความหวานให้มันรสชาติมันดีนะ เพราะว่าช่วงนี้แก่แล้วเรียนเริ่มใกล้จะแก่แล้วก็ต้องระวัง เพราะว่ามันมีผู้ไม่ประสงค์ ผู้ไม่ประสงค์ดี <laughs> บางคนมาบอกไม่ต้องมาเก็บให้หรอกเก็บเองเป็น ส่วนผมชื่อส่วนนายเจี๊ยบ ปลูกทุเรียนประมาณไว้สิบประมาณสิบไร่ ประมาณสิบสองปี ประมาณสิบสองสามปี
สิบสองสามปีนี่คือปลูกทุเรียนก็อายุสิบสองสิบสามปีเหมือนกันใช่ไหม
ใช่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 ก็เก็บประมาณประมาณสักห้าหกปีได้แล้ว จริงๆแล้วห้าปีมันก็เริ่มออกเริ่มเก็บได้แล้วแต่มันได้น้อยปีปีปีที่ห้านะนะ
ครับ
ได้น้อยแต่จะมาได้จะได้มาเพิ่มก็ปีที่หกที่เจ็ดก็จะเพิ่มขึ้นตามตามตามอายุของทุเรียน
ครับ
ถ้าทุเรียนต้นมันทรงพุ่มมันใหญ่มันก็มันก็จะเพิ่มปริมาณการออกได้มากกว่า
ครับถามที่
ยิ่งแก่ยิ่งเยอะยิ่งแก่ยิ่งเยอะเพราะว่าต้นมันก็จะใหญ่ขึ้นลูกมันก็จะ มากขึ้น
อืม
แต่ที่นี่ปลูกมันก็ปลูกเป็นเป็นสองรุ่นรุ่นแรกก็อยู่ประมาณสักสี่ห้าไร่ได้
ครับ
รุ่นสองก็อยู่ประมาณ ห้าไร่หกไร่
อ๋อนี่ไงลูกใหญ่นี่นะ
เนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์ แต่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ก็ยังใหญ่กว่าทุกลูกนะครับ
เออลูกนี้นี่ก็ประมาณ ลูกประมาณหกกิโล
อืมครับ
หกกิโลได้อยู่ ห้าโลถึงหกโลดู
อืมฮึ อายุประมาณเท่าไหร่แล้วกี่วันแล้วนี่
อันนี้ น่าจะประมาณร้อย ร้อยวันร้อยวันเศษหน่อย
แต่ยังไม่ได้เก็บนะฮะเก็บไม่ได้เนาะ
อย่างอย่างอย่างที่นี่จะเก็บไม่ต่ำกว่าร้อยยี่สิบวัน
เสียงแน่นๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
แต่ว่าพูดถึงว่าอยู่เกณฑ์ก็ก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณเจ็ดสิบห้าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ได้ประมาณได้ได้ห้าภู
ครับ
ได้ห้าภูก็ถือว่าสมบูรณ์ก็ถือว่าสมบูรณ์ใช้ได้อะ ผมว่ามันอยู่ในพื้นที่พื้นที่ที่นี่มันสูงกว่าน้ำทะเลมากอะ ที่นี่มันจะอะไรทุเรียนจากที่ไหนหรือว่าเงาะจากที่ไหนมาปลูกที่ทองผาภูมิมันจะเป็นอัตลักษณ์ของอำเภอทองผาภูมิโดยโดยโดยตรงเลย
ก็คืออร่อยหมดเลย
มันจะ ใช่มันจะไม่เหมือนมันจะไม่เหมือนค่ะมันจะไม่เหมือนใคร อย่างกับเงาะเนี่ยมันก็จะ ไม่มีน้ำแล้วก็ลูกกลม แล้วก็หวานร่อน
อ่าอ่า
แต่ทุเรียนมันก็จะหวานมันแล้วก็จะไม่กินจะไม่ค่อยแรง
อ่า
คือประมาณว่ากินนะเหมือนจะมันจะละลายในปากอะมันเส้นใหญ่จะไม่ไม่ค่อยมีที่เนี้ย แต่ว่ามันข้อเสียมันคือว่ามันทำยากมันทำยากเกี่ยวกับสภาวะอากาศ คือหลักๆคือจะเน้นหมอนทองเป็นหลักๆเพราะว่า
อ่าอ่า
หมอนทอง หมอนทองที่เนี้ย มัน มันกินไม่แรงแล้วมันกินอร่อยอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
และย่างไอ้ลูกมันใหญ่
ครับครับ
แล้วขายง่ายคนส่วนมากเขาก็จะถามแต่หมอนทองเขาเขาไม่เคยถามถึงพวงมณีก็เขาไม่เคยถามถึงชะนีไม่เคยถามถึงไอ้ลิ้นลับลิ้นลับแล แต่ที่หมอนทองเนี้ยมันกินได้ทุกระดับชั้น ลูกหนึ่งก็ มีถึงสิบกิโลยังมีเลย ตอนนี้มีคำสั่งซื้อมามากมายแล้วก็เราก็จะไม่ค่อยพอส่งให้เขาแหละ
ก็คือมาซื้อที่ถึงบ้าน
มาซื้อถึงบ้านเลยแต่ว่าผมจะเน้นตัดแก่ ไม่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 เน้นรูปทรง มิถุนาไปปลายพฤษภามิถุนาเนี่ยเขาจะเริ่ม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 ถามว่าเออมีทุเรียนแก่ไหมก็บางคนก็เอายี่สิบสามสิบลูกบางคนก็เอาห้าสิบลูกก็แล้วแต่ ขนาดว่าบางทีก็สวยสวยบ้างไม่สวยบ้างแล้วแล้วแต่ตามสภาพของผลผลไม้มันไม่ขึ้นมามันไม่ออกมาสวยหมดทุกทั้งทั้งทุกส่วนหรอกส่วนไหนก็เหมือนกันทั้งนั้นแหละแต่ทีนี้ว่าเรื่องรสชาติแล้วเราจะเอกลักษณ์เรื่องรสชาติเราจะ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 เด่นหน่อยเพราะเรื่องทองผาภูมิเนี้ย ผมจะเน้นเรื่องเรื่องความหวานมันคือคือบางคนไม่เคยกินทุเรียนเนี่ยก็จะกินทุเรียนทองผาภูมิได้เพราะกินมันไม่ค่อยแรง แต่ทุกคนก็ที่เอาไปก็ที่ซื้อไปก็ส่วนมากก็ไม่เคยไม่เคยไม่เคยผิดหวังอะ